ใช้น้ำมันเครื่องโคตรดีแต่กรองโคตรกากรักรถยังไงไม่รู้เรื่องนี้ บอกเลยว่าเสียเงินเปล่าเปลี่ยนน้ำมันเครื่องไปรูแบบบางแทบไม่เห็นน่ะไงก็ตันน่ะดูดิสภาพเปลี่ยนแค่น้ำมันเครื่องได้ไหมกรองไม่เปลี่ยน ยังไงมันก็พังอยู่ดีเดี๋ยวเราไปผ่าดูกันทุกลูกเลย สยามกูรูสวัสดีผมครับอีกอย่างหนึ่งของส่วนประกอบการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องคืออะไรคือกรองน้ำมันเครื่องทุกๆคนโฟกัสแค่ว่าเฮ้ยไปเลือกซื้อน้ำมันเครื่องไปศูนย์เนี่ยเอาเบอร์นู้นเอาเบอร์นี้ต้องเป็นยี่ห้อนี้นะพี่ของจริงของปลอมเลือกไงพอมาถึงกรองน้ำมันเครื่องเงียบกริบ ไม่เห็นมีช่างคนไหนแนะนำไม่เห็นมีศูนย์บริการไหนแนะนำว่าต้องเป็นยังไงนู่นนี่นั่นเดี๋ยวมาดูกันว่าสุดท้ายแล้วถึงคุณจะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องแกลลอนละ ห้าพัน หมื่นหนึ่งก็ได้สุดท้ายถ้าเกิดคุณใช้กรองที่มันไม่ได้มาตรฐานยังไงมันก็พังอยู่ดีบอกเลยว่าเสียเงินเปล่าเปลี่ยนน้ำมันเครื่องไปเดี๋ยวมาดูกันคำพูดที่ผมได้ยินประจำคือเฮ้ยครั้งที่แล้วผมเพิ่งเปลี่ยนกรองน้ำมันเครื่องไปเองพี่ครั้งนี้ผมเปลี่ยนแค่น้ำมันเครื่องได้ไหมกรองไม่เปลี่ยนทำไมถึงคิดอย่างนั้นมันใช่ด้วยเหรอสำหรับผมว่าคือมันไม่ใช่นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าที่ผมบอกไม่ใช่เพราะอะไรอย่างแรกคือกรองน้ำมันเครื่องมันอยู่ตรงไหนของรถก่อนดีกว่าเดี๋ยวไปดูกัน ตอนนี้เดี๋ยวผมจะถอดกรองน้ำมันเครื่องให้ดูก่อนว่ามันอยู่ตรงไหนสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะโอเคนะนี่นะ ตอนนี้ก็ได้ตัวกรองน้ำมันเครื่องออกมาแล้วนะครับคือกรองน้ำมันเครื่องมีหน้าที่กรองฝุ่นผงเล็กๆที่อยู่ในน้ำมันเครื่องออกก่อนที่จะเข้าไปในเครื่องอีกทีนึงถามว่าฝุ่นผงมาจากไหนฝุ่นผงในน้ำมันเครื่องมาจากการเสียดสีในเครื่องยนต์มันจะปนมากับน้ำมันเครื่องดังนั้นทุกครั้งที่ก่อนจะวนกันไปใหม่อีกรอบนึงเนี่ยมันต้องโดนกรองออกไปก่อนแยกส่วนง่ายๆเลยนะครับอันนี้คือ เสื้อเสื้อมันก็จะมีรูตรงนี้อันนี้คือรูน้ำมันเข้าเข้าไปที่แผ่นกรองเมื่อน้ำมันเข้ามาแล้วเนี่ยเข้ามาด้านข้างแล้วมันก็จะซึมผ่านตัวแผ่นกรองแล้วไหลกลับมาที่รูนี้ โอเคนะพูดง่ายๆถ้าเกิดกรองมันตันมันจะเกิดอะไรขึ้นน้ำมันเข้าด้านข้างๆเต็มปุ๊บมันทะลุทะลุผ่านผ้าไม่ได้มันจะดันวาล์วตรงนี้ลงแล้วน้ำมันก็จะ ผ่านวาล์วตรงนี้ลงมาตรงนี้โดยตรงโดยไม่ผ่านแผ่นกรองเป็นไงว้าวว่ะ ดังนั้นการที่คุณไม่เปลี่ยนแผ่นกรองน้ำมันที่ไม่ผ่านการกรองที่มีฝุ่นผงอยู่เนี่ยมันจะกลับไปที่เครื่องตลอดเวลามันจะไหลผ่านวาล์วทั้งหมดเข้าใจยังเดี๋ยวเราไปผ่าดูกันทุกลูกเลยว่ามันผ่ามาแล้วเนี่ยมันเหมือนกับกรองของแท้กันหรือเปล่าโอเคช่างครับลุย ผมผ่ามาเรียบร้อยแล้วกรองเป็นไงเจ๋งนะเรื่องสีผมบอกแล้วว่าไม่เกี่ยวทุกตัวมีวาล์วเหมือนกันหมดนะมีวาล์วหมดทุกตัวเพราะฉะนั้นสบายใจได้ถ้าเกิดคุณเจอกรองที่เป็นกรองของก๊อปไม่มีวาล์วผมบอกเลยว่าเตรียมพังเพราะ pressure มันจะไหลออกไม่ได้กรองตันคือจบเลยเครื่องพังแน่นอนนะครับคือวาล์วเนี่ยมีสปริงข้างในมันจะมี pressure ของตัววาล์วอยู่ว่า pressure เท่าไหร่ถึงมันจะ release น้ำมันออกคุณต้องดูด้วยนะว่าแต่ละยี่ห้อมันนิ่มหรือแข็งตัวนี้นิ่มมากเลยเนี่ยนี่นิ่มมากเลยของแท้ก็ค่อนข้างแข็งดังนั้นเรื่องนี้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องแค่ว่ามีวาล์วแล้วจบมันขึ้นอยู่กับว่าค่า spring rate ของตัววาล์วด้วยว่ามันมีผลยังไงคราวนี้มาดูเรื่องการซีลข้างล่างสำคัญนะตัวนี้เพราะตัวนี้เป็นตัวซีลกั้นระหว่างน้ำมันที่กรองแล้วก็ไม่กรองเห็นว่าเนื้อของตัววัสดุอันนี้ดีมากมีความหนาและเข้ากับเบ้าได้พอดีดูตัวนี้เป็นไงนี่ยังไม่ทันใช้เลยสภาพ ดูดิ ผมว่ามันก็กันได้นะแต่ไม่รู้ว่าผ่านความร้อนแล้วมันจะเป็นได้ดูที่กี่น้ำอ่ะต่อไปอันนี้ไม่มีเลยนะไม่มีซีลยางเลยคือเอาเหล็กกดกับเหล็กเลยนะคือโอกาสรั่วก็สูงผมบอกเลยนะอันนี้ไม่มีเหมือนกันเหล็กกดกับเหล็กเลยนะครับแล้วผ้าล่ะมันเป็นยังไงเห็นไหมว่าขนาดตัวเนี้ยมันเตี้ยมากเลยอะเห็นปะ เนี่ย คนละเรื่องอะ เดี๋ยวต่อไปดึงผ้ามาให้ดูไหมว่ามันจะเล็กใหญ่ต่างกันขนาดไหน เรื่องหยักของตัวผ้าเห็นความสูงของหยักปะนี่นะดูผ้านี้ก็ได้ เห็นปะหยักตัวเนี้ยผ้ามันหยักเข้าไปเต็มถึงที่ข้างในปะนี่เต็มปะเข้าไปถึงครึ่งนะแค่นี้เองหยักหยักกับแค่ข้างนอกเองเห็นปะความสูงเท่ากันแต่หยักไม่เหมือนกันตัดครับดึงเลยครับ ดูครับดูสภาพนี่อะไรเนี่ย โกกกันไม่ได้เลยอะ ฮะอันนี้สั้นจริงๆตั้งแต่ทำคลิปมาไม่เคยเห็นกองที่สั้นขนาดนี้มาก่อนนะอ่ะเทียบดูนี่ครั้งแรกที่ทำคลิปมาแล้วแบบผ่ามาแล้วตกใจไม่คิดว่ามันจะสั้นขนาดนี้มาก่อนอันนี้ไม่แนะนำเลยแหละอันนี้ผมว่าพังแน่ๆใช้ไปอ่ะผมบอกเลย สบายนางไซส์ เอ็กซ์ แอล จะพันได้ไหมเครื่องบน นี่
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไรที่นี่
เดี๋ยวดูของปลอมนี้เป็นยังไงหันดิ มึงขมแมวพุงนี่ <laughs> โอเคโอเคอีกส่วนประกอบหนึ่งที่คนมองข้ามไปก็คืออะไร แกนเมื่อกี้ดูภาพไปแล้วนะใช่ป่ะคือเนี้ยดูก็เข้าใจแหละโอเคน้ำมันก็ผ่านได้ปกติรูเยอะอันนี้ตกใจมากอ่ะนี่ตากล้องบอกผมนะว่าเฮ้ยพี่ใหม่ทำไมนี้ไม่ไม่มีรูเออเพิ่งเห็นเหมือนกันคือรูแบบโอ้โหไม่รู้พูดไงอ่ะช่องความยาวของรูคือไม่ถึง ศูนย์จุดห้า ตกใจกับกองนี้มาก สรุปแล้วคลิปนี้เราได้อะไรไปบ้างและคำถามมีอะไรบ้างคำถามที่หนึ่งก็คือตกลงว่ากองต้องเปลี่ยนที่กี่กิโลเมตรหรือกี่ปีตอบเพื่อเลยว่าไม่เกี่ยวกับว่าคุณจะวิ่งไปกี่หมื่นโลแต่ว่าเราควรเปลี่ยนทุกครั้งที่เปลี่ยนน้ำมันเครื่องถึงคุณจะไม่เปลี่ยนกองสิบปีกองก็ไม่ตันเพราะว่ามันมีวาล์วอยู่แล้วนะครับถึงกองมันตันแต่น้ำมันมันยังไหลได้อยู่น้ำมันเครื่องที่เข้าไปคือน้ำมันเครื่องไม่ผ่านการกรองว่ากันเถอะมันคือน้ำมันเครื่องสกปรกหมุนเวียนอยู่อยู่งั้นในเครื่องคุณก็ไงก็พังอะรถอะมันพังช้าๆเครื่องสึกหรอเครื่องก็หลวมเร็วมากพูดได้ง่ายนะครับคำถามที่สองแล้วจะเลือกกรองน้ำมันเครื่องยังไงก็ง่ายๆแล้วกันให้แนะนำซื้อกองของแท้จากศูนย์แต่ระวังคือมันมีของปลอมหมายความว่ากล่องมันเหมือนกันทุกอย่างเลยแต่มันคือของปลอมดังนั้นให้ง่ายสุดก็คือซื้อที่ศูนย์ของแท้แน่นอนแล้วราคามันแค่ สองสามร้อยอ่ะคุณเปลี่ยนน้ำมันเครื่องได้อ่ะเป็นพันๆพอมันถึงเรื่องกองประหยัดไม่เข้าใจหวังว่าคลิปนี้คนรักรถคงถูกใจและเป็นคลิปที่มากกว่าการมาดูว่าน้ำมันเครื่องที่ดีคืออะไรไม่ใช่แบบนั้นมันต้องดูที่กรองน้ำมันเครื่องด้วยโอเคฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe สยามกูรูสวัสดีครับ
พี่ใหม่คะพี่ใหม่คะพูดขนาดนี้แล้วที่เป็ดมีกองอันนี้ขายไหมคะพี่
ไม่มี กองนี้เราไม่ได้มีขายนะครับเราแค่มาเป็นความรู้ให้ลูกค้าดูเท่านั้นเองนะครับผมอยากซื้อไปเบิกศูนย์ได้เลยนะครับพรุ่งนี้โอเคสวัสดีครับ